ในระบบ Inventory Control เมนู IC Data Entry ที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าเข้าคลัง การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าเข้าคลังนั้นนะคะ จะใช้เพื่อสำหรับบันทึกรายการโอนย้ายสินค้าระหว่างคลัง ด้านการโอนย้ายสินค้าเข้าคลัง ที่เป็นการบันทึกแบบอัตโนมัติ หรือแบบแมนนวลค่ะ สามารถดูวิธีการบันทึกข้อมูลได้ดังต่อไปนี้นะคะ การบันทึกข้อมูลโอนย้ายสินค้าเข้าคลังนั้นนะคะ สามารถบันทึกได้ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกจะเป็นวิธีการเลือกรหัสสินค้า หรือ key in เข้าไปเองนะคะ ว่าโอนสินค้าอะไรบ้างนะคะ เข้ามา หรือจะใช้วิธีการคลิกที่ปุ่ม IC List เพื่อเป็นการอ้างอิงจากรายการที่ได้มีการโอนออกนะคะ จากสาขาอื่นๆ เข้ามาที่สาขาที่ทำรายการนะคะ โดยสามารถคลิกที่ปุ่ม IC List ขึ้นมาได้เลยค่ะ และก็จะเห็นรายการที่ทำการโอนย้ายสินค้าออกนะคะ หากต้องการที่จะเลือกมาทำรายการโอนย้ายสินค้าเข้า ก็ทำการดับเบิลคลิกเลือกขึ้นมาได้เลยค่ะ จากนั้นก็ running เลขที่เอกสารปกตินะคะทำการระบุหมายเหตุเพิ่มเติมกรณีที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ จากนั้นก็ทำการคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ และหลังจากที่ทำการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าเข้าคลังแล้วนะคะ ก็จะมีผลให้สต็อกสินค้าเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีผลกับรายงานต่างๆด้วยนะคะ และนี่จะเป็นตัวอย่างการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างโอนย้ายสินค้าเข้าคลังค่ะ